สวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel ครับมาพอกันแล้วกับผู้กอบนะครับในช่องลูกอีสาน Channel นะครับ มื้อนี้ เดี๋ยวสิมาพามาตรวจสอบ นะครับตรวจสอบดินนะครับโดยใส่เครื่องมือวัดนะครับเนาะการเกิดเห็ดปวกนะครับว่ามัน มีค่า pH เท่าใดแล้วก็ค่าความชื้นเท่าใดนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ครับ มาฮอดหม่องฮอดที่แล้วนะครับอันนี้คือบริเวณที่เกิดเห็ดปวกนะครับ เกิดเห็ดปวกเห็ดปวกตาบบ้านเฮานะครับเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็น เดี๋ยวสิมาวัดดินเบิงนะครับ วัดดินเบิง มาวัดดินเบิงว่าบริเวณที่เขาเกิดเห็ดปวกเห็ดหยังนี่มันมีค่า pH เท่าใดนะครับราคาความชุ่มชื้นของดินนี่มันอยู่ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวลองมาเสียบมาวัดกันเลย นะครับโดยใส่เครื่องมือตัวนี้แหละครับวัดค่า pH นะครับผม วัดค่า pH เราก็ปรับมาที่วัดค่า pH นะครับ
ที่บ้านเขาเอิ้นเห็ดปลูกแดงครับ
ครับ เดี๋ยวสิ เข้าไปวัดเลย อึ๊บ นี่ครับ โอเคครับพี่น้องครับก็ วัดค่า pH นะครับก็จะอยู่ประมาณที่7นะครับอยู่ประมาณที่7นะครับ อยู่ประมาณที่7ครับอันนี้คือค่า pH ของดิน นะครับเรามาเบิ่งค่าความชื้นนะครับว่ามันชื้น อยู่ประมาณใด ค่าความชื้นจะอยู่ประมาณ1กว่าๆนะครับ ค่าความชื้น ที่เฮ็ดให้เห็ดพวกนี้มันออกนะครับ นั่นก็คือการ วัดการตรวจสอบค่านะครับ ของเห็ดปวกนะครับ นี่ก็คือค่าประมาณ นะครับซึ่งเห็ดก็ค่อนข้างที่ดอกเห็ดค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แห้ง
เป็นกลุ่มนี่ดอกนี้ก็นี่ครับ
นะครับ
ที่เป็น2 เดือนนะมันแรงไหม
นี่แหละครับ
ดินมาแตะพอของมาตายจริง
โอ้ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย นะครับอันนี้เป็น เห็ดผลิตภัณฑ์ของครูกอบเองนะครับโดยที่ลูกค้าเพิ่นเอาไปใส่แล้วมันเกิดผล นะครับก็เลยมาตรวจสอบและมาวัดเบิงมาตรวจสอบพื้นที่ นะครับ ซึ่ง ออก ได้หลายแห้งนะครับเดี๋ยวเสียให้เบิง นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิงนะครับ ได้เก็บลงไปแล้ว เนี่ยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อยู่อีกบริเวณนะครับ
เยอะหนึ่งตัวเป็นมด ก็
อันนี้ดอกค่อนข้างที่จะง่ายสมบูรณ์นะครับ เทียบเบิ่งกับฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวสิลองมาตรวจสอบแล้วมาวัดเบิ่ง ครับ ค่าความชื้นจะอยู่ประมาณ1เนาะครับเนาะอยู่ประมาณ1นะครับ มาเบิ่งค่า pH นะครับ ค่า pH ก็จะอยู่ประมาณ7นะครับเนาะ7กว่าๆนะครับ โอเค
แต่ไปห้อยเก่าระบบไปห้อยไม้นะเหยียบเห็ด
ครับ ก็ขึ้นอยู่ หลายๆหม่องนะครับ ขึ้นอยู่หลายๆหม่องหลายๆที่ นะครับ แล้วก็อยู่ทางพุ่น นะครับ อันนี้รู้สึกว่า ทางลูกค้าจะเก็บไปแล้วประมาณรอบเนาะครับเนาะ ประมาณรอบ นะครับ ย่างไปย่างมาเลยสิเหยียบดอกเห็ดแล้วครับเบิ่งส่งเหรอ <laughs> ครับนี่ตัวการันตีครับนี่คือขวด เพิ่นเอาเสียบไว้เนาะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเชื้อเห็ด นะครับ
ผู้ใดเข้ามา
หัวเชื้อเห็ด
หา
ป่าของครูกอบนะครับ
หลักฐานนั้นมันสิบอกมันก็บ่เชื่อนะคนครับ
นี่นะครับ
ถือว่าลงเนี่ยอย่ามาเก็บของกินลงแต่เด้อเดี๋ยว
ดอกไง ดอกไงดอกไงดอกสมบูรณ์แห้งครับ นี่แหละครับ โอเคนะครับ สุดยอดเลย นะครับ พูดนะครับ อันนี้ใส่กับประมาณ 2-3 เดือนนะครับก็แล้วแต่พื้นที่แต่ละหม่องแต่ละที่นะครับ
ย่างโดนอยู่วาง2 เดือน
นะครับ
เพราะว่ามันแรง มันฝนตกคุมเป็นคนนี่คือจะบ่ทันโดนปานนี้
ครับ นี่ถ้าพ่อเจ้าของเนาะครับ <laughs> เป็นไงครับใส่หัวเชื้อของผมเป็นไงครับออกได้ดีอยู่เนาะครับเนาะ
ครับบอกดีอยู่
รับรองมาตรฐาน
<laughs> ครับ นี่แหละครับ นี่โอ้ยได้เห็นขวดพร้อมพี่น้องสุดยอดเลย นะครับ โอเคครับผม ครับ ก็เป็นยังไงครับ เมื่อตะกี้นะครับก็ได้ มาเบิ้งมาแย่งเบิ้งแล้วว่าเชื้อเห็ดนะครับ เป็นการออกได้ดีนะครับภายใน 2-3 เดือน ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละพื้นที่นํนะครับผมเอาเป็นว่านะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเบิ้งนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็มีอยู่หลากหลายสาขาด้วยกันนะครับสอบถามว่าเบิ้งไก่หม่องใดอยู่ไก่หม่องใดนะครับ เข้ามาสอบถามเบิ้งในเรื่องของทั้งหัวเชื้อนะครับทั้งสาขาว่าอยู่หม่องใดเนี่ย นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 0884722990 นะครับ 0884722990 นะครับหรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็น 0909101990 นะครับ 0909101990 และทั้ง ID LINE นะครับก็จะเป็น 0909101990 นะครับ 0909101990 นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้สักนิดก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ